สวัสดีครับผม ตุ๊กกี้บูบูคู่หูสายสวบใหม่ละ มันเลือกของ นี่ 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 ชุดเครื่องต้มยำ ดูเดี๋ยวนี้ทุกอย่างลงซองหมดแล้ว นี่ ชุดเครื่องผัดกะเพรา นี่ดู ความฉลาดนะ อีกน่าจะมาอีก 10-20 ปี ทุกอย่างน่าจะแบบ เปลี่ยนไปตามกาลเวลา เยี่ยมเลย นี่ เรามาดู นี่กระเทียม นี่กระเทียมผง นี่เกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆนะฮะ เวลาที่เขาทำอาหารที่ต่างประเทศเนี่ย เวลาหมักอะไรอย่างเงี้ย ทำไมมันถึงไม่มีเป็นเปลือกกระเทียมหรืออะไรเลย เพราะว่าเขาใช้นี่ฮะ ผงกระเทียม นี่ ผัก นี่ไงกี้ผักที่กี้ชอบอ่ะ มีความสุขไหมเวลาอยู่ในดงผักนี่ผมโคตรชอบเลย ชอบไหม
ชอบมาก
<laughs> ชอบอ่ะ
ชอบกินผัก ก็เลยแบบเรียนเก่ง
เนอะ
เด็กที่อยากเรียนเก่งก็ กินผักเพราะพี่ตุ๊กกี้กินผัก
เออกินแล้วมัน สูงขึ้นเหรอหรือไง
มันไม่เกี่ยวกับความสูงหรอกมันเกี่ยวที่สมอง
แอว <laughs> แล้วเราต้องเอาอีกอันหนึ่งมาอัดนี่เว้ยทำเหมือนมันเนี่ยใส่ซาวด์แทร็กเข้าไปในนั้นเลยอะตอนเล่นมุกอย่างเงี้ยเข้าใจป่ะนี่สดๆเลยนี่เดี๋ยวทำให้ดู นี่ไม่โหลดแอปมาเดี๋ยวให้ดูนี่ สมมตินะ นี่ที่ลองพูดดูลองทักบอกว่าในนี้มีกบเหรอ
ในนี้มีกบเหรอ
<laughs> ใส่ซาวใส่ซาว ที่ร้านเลี้ยงอะไรอยู่
ทีหลังเรียนพี่เสือ
พี่เสือร้องว่า
พี่เสือร้องว่า
<laughs> ไงล่ะ ไงเดี๋ยวนี้เขาทำรายการสดเว้ย
พอยัง
นี่ ฝั่งนี้ พี่เคร้องว่ายังไงพี่เคร้องว่า
พี่เคร้องว่า โอ้ย
<laughs> พี่เคร้อง <laughs> จะหาไปไหนครับ นี่นะบ๊อบร้องว่า นะบ๊อบร้องว่า นะบ๊อบร้องว่า <laughs> กี้หันมาแล้วนะบ๊อบร้องว่า <laughs> เออ เยี่ยมเลย อยู่นะ ขอแมวบ้างแมวเหรอแมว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  อีกทีนะ ขอแมวเหรอ <laughs> เอาม้าเหรอเดี๋ยวแป๊บนะม้าเหรอมีม้าด้วยนะ นี่ม้าร้องว่ายังไง <laughs> พอแล้วแปะรายการนำกันเลย <laughs> เฮ้ยวันนี้เราจะนี่หรือเปล่ามาดูซิ accessory เนี่ยดูซิ กี้ทำรูปมือแล้วทำเป็นปืนหนึ่งสอง โอ้ยิงจริงจังเลยเหรอ อารมณ์ดีนะจ๊ะเมียมาด้วยอ๋อปกติไม่รู้จะถ่ายใครเพราะไม่ชอบถ่ายเองไงคืออ่ะแฟนมาด้วยก็ต้องถ่ายแฟนนะครับผมก็เป็นปกตินะฮะ เดี๋ยวก่อนหาเสียงก่อนแป๊บนึง เอาอะไรดี เฮ้ย อะไรวะ
เอา ไป
ไป เรามีซาวเยอะฮะวันนี้ นี่ได้เวลาแล้วฮะ ได้เวลาที่เราจะเช็คบิลครับผม
ตัวเองที่ถามราคาใหม่ได้เหรอนะ เห็นป้าย460ตกใจ โอเค เมื่อกี้เห็น460โอ้โหตกใจมาก
สรุปว่าราคาเท่าไหร่นะ
67เอ้ย87 บาท
เมื่อกี้คิดว่าราคาอะไร
460
<laughs> ไม่ใช่ครับผม
ไม่ซื้อ กินได้ตั้งหลายวัน
400 กว่าบาทซื้อไหมไม่ซื้อนะ
ไม่
<laughs>
ประหยัดประหยัด
เยี่ยมเลย
ประหยัดนะ นะคะ ขอบคุณค่ะ โอ้ย อุ๊ยอยากได้มะพร้าวอ่ะ
เสียงดนตรีประกอบฮามากครับ
อันจ่ายที่ไหนคะ
เสียงประกอบเป็นไงนะ
อะไร
เป็นรายการสดครับผม
โอ้
คือเสียงประกอบไม่ใช่มากอะ ที่บู้สนุกใหญ่เลยนะ เออ ไปไหนอีกอะ เสียง เออ
เสียงเยอะเหรอ
เออ มานะครับผม เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่นะฮะ วันนี้เจอกันที่สบายสบายบาร์ราชาทะเลนะครับผม ครับผม ครับผม โอ้
ดูฟ้า
เสียงประกอบเลวร้ายมาก
ดูฟ้า
เฮ้ยกลัวไหมเล่าไม่กลัวอยู่แล้ว เออ
พี่กาเบลเหรอ
เดี๋ยวมาเจอกันใหม่นะครับ ตุ๊กกี้บูบูคู่หูสายสวบครับผมโอเคนะฮะมาเจอกันตอนคืนนะครับผมเจอกันใหม่จ้ะ